ไป คือยากแท้เลยนี่
อ่ะได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
ก่อนนะ ก่อนครับเยี่ยมมาตามมาคุณมาคุณจัดการเอง
อะไร
สบู่ที่เราจะเอามาแลกกันไงครับสบู่ที่เราจะเอามาแลกกันไงครับ
โอ้สบู่ของประธานนี่ใช่ไหมที่จะมาแลกกับเสื้อผมอ่ะ
ครับผม
จะไปเตะบอล
เอาไปเตะบอลวันที่ยี่สิบเก้านี้
สิบห้าตัวกับสบู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้มเลย
โอ้ไม่เอาหรอกเพราะอะไรรู้ไหม ผมไม่อยากได้เพราะผมสั่งไว้แล้วผมสั่งใน TikTok ของช่องประธานแล้วใช่ไหม
โอ้เฮียสั่งแล้ว
สั่งผมไปซื้อในตะกร้าของ TikTok ในช่องประธานแล้ว
ได้สบู่ไปคุ้มกว่าเสื้ออีก
เออนี่เพราะผมจะขาวขึ้นแล้วนะนี่ คอยดูนะใช้นี่ขาวมากเลย ลองดูคอยดูนะพอดูความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งเดือนมาติดตามดูสีผิวผมนะ ขาวขึ้นให้ดู
มันก็ขาวเพราะว่าเฮียขาวอยู่แล้ว
ไม่เดือนหน้าผมจะขาวกับประธานให้ได้
กระจ่างขึ้น
เออกระจ่างขึ้นคนขาวอยู่แล้วคนขาวก็ใช้ได้มันจะกระจ่างขึ้นอ้าวโอเค
เออมีออร่ากว่าเดิม ดูดูนะ ครับผม
นี่นะเอาไปไปเลือกเอานะเสื้อเป็นมังกรเอาไปเตะฟุตบอลกัน
ครับ อย่าให้ไฟเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
ขายจนหมด
เสื้อที่ผมให้มันเอาไปขายหมดแล้ว
เอาไปขาย
โอ้โหหานี่ โอเคครับสวัสดีครับ